สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน
พร้อมแฟนเพจพร้อมไปครับ
จ้ะ จ้ะ ไปจ้ะ งวดนี้รวยพรุ่งนี้รวยจ้า พรุ่งนี้รวยจ้ะพรุ่งนี้รวยนะคะ มาเลยเฮล เดี๋ยวจะบอกพี่ๆให้นะคะว่าชอบเลขไหนมาก ที่สุด ที่ ชอบส่วนตัวใช้คำว่าชอบส่วนตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ชอบส่วนตัว
สวัสดีพี่น้องไทยในต่างแดนสวัสดีพี่น้องชาวประเทศเพื่อนบ้านค่ะนะคะ
อ่ะพร้อมแล้วครับ แท่งที่สองตัวที่สาม
แท่งที่2ตัวที่3ค่ะที่รักค่ะ
แท่งที่สองตัวที่สาม
สวัสดี ที่รัก หวยฉันมาแล้วนะคะ
อาจารย์มาแล้วตัวที่สาม
ได้แล้ว มาแล้วแก้วตา กลมๆยังไงแล้วนะนะคะใช่ไหม นะคะเอาแล้วเอาแล้ว
เอา
ไม่8ก็ 9ไม่8ก็ 9 ไม่8 ก็9
อีกหน่อย อีกหน่อยอาจารย์ เอาอีกหน่อย อีกหน่อยอีกหน่อยก็จะได้แล้วอีกหน่อยก็จะได้แล้ว
ไม่ 8ก็ 9
อีกหน่อยจะ เอาโอ้โหอาจารย์
จ้ะ
เลขเขาแบบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วแก้วตา
อ่ะ
เดี๋ยวจะไขว้เลขทูบให้เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะที่รักเลขทูบของเรางวดนี้ไม่มีตัวซ้ำเลยนะคะ5 4 9สุดปังต่อไป
คือสองตัวเนี่ยจับไขว้แล้วมันจะได้หลายเลขนิดนึงนะครับแต่
งวดนี้จะเป็นเลข
เลขที่อาจารย์ชัดนะครับซื้อมากที่สุดก็คือ
จ้ะ
03นะครับแล้วก็
เลขที่เข้าเลขที่เข้า
49กับ54ที่อาจารย์เคซื้อ
49 54แล้วก็เลขที่อยู่ในสูตรที่ว่าสูตรที่แม่นๆของอาจารย์เคคือ34ค่ะที่รัก สูตรที่แม่นๆนะ3กับ4มาไงนะคะนะก็เหลือแค่กี่เลขเองนะ03นะคะเหลือ03นะที่ชอบนะ03แต่อาจารย์เคชอบที่สุดยอดที่อันดับหนึ่งของอาจารย์เคเลยคือ5445นะอันนี้ชอบส่วนตัวนะคะนะอาจารย์ชัดชอบ0330นะคะนะ แล้วก็
เดี๋ยวเราจะขึ้น3ตัว
ขึ้น3ตัวให้
อ่ะสูตร3ตัวที่เราจ
จับคู่ให้
ับคู่ให้นะครับ
นะไขว้ให้สูตร 3ตัวครบ
ไขว้ให้คือแฟนเพจดูแล้วมันเหมือนจะหางเยอะดูเหมือนจะเลขเยอะ
แต่งวดนี้ยอมรับว่าเลขเยอะจริงๆ
แฟนเพจดู ว่าเราชอบเลขไหน
จ้ะ
นะครับเราชอบเลขไหนเฮ้ยลูกเลขนี้มันตรงกับทะเบียนรถทะเบียนบ้านมัน
อาจารย์3ตัว ใน3ตัวนะที่อาจารย์เคชอบที่สุดนะนอกจากทูบตรงๆทั้ง2แท่งแล้วนอกจาก103และ549อาจารย์เคชอบ059ค่ะ ส่วนตัวอาจารย์เคชอบ 059
059ใช่ไหมอาจารย์ชัดที่อาจารย์ชัดชอบมากนะขณะนี้คืออาจารย์ชัดชอบ359
359นะ
ครับ
ส่วนหนูชอบ059อาจารย์เคชอบ 059นะ
ชอบ 359
ใช่ เลขดังที่คำชะโนดจะมาจากเลขเงินปากนาคนะคะเลขเงินปากนาคครั้งนี้ลงท้ายด้วย07ฮิว07คือเลขทะเบียนรถป้ายแดงที่อาจารย์เคกับอาจารย์ชัด ตั้งใจ ซื้อรถคันนี้มาเพื่อมาทำพิธีที่คำชะโนด
ตั้งใจขับมาหาพ่อปู่เลยครับ
ตั้งใจกลับมาหาปู่กับย่าเพราะอาจารย์เข้บอกเสมอว่าปู่คือเลข7ย่าก็คือเลข7อาจารย์เข้เลข7 2ตัว0ตรงกลางเนี่ยนะคะเวลาเข้ามาชนกันแล้วจะเป็นคนจีนจะมีความเชื่อว่าเป็นเลข8เลข0 2ตัวเวลาอยู่ต่างกันตามความเชื่อเขาบอกว่าทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีความคล่องตัวทางด้านของการใช้ชีวิตและก็ธุรกิจแต่ศูนย์เวลามาชนกันแล้วจะกลายเป็นเลข8หรือเป็นน้ำเต้า อาจารย์เข้ฝากไว้ในอ้อมใจ เราก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นแต่อย่างน้อย54และ07ชอบส่วนตัวนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ